สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะครับ วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีพิจิกและลัคนาพิจิก ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง และก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปโพสต์ไว้แล้ว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ เรามาฟังนะครับคำพยากรณ์ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงและมีการโคจรย้ายราศีอย่างไรกันบ้างนะครับในเดือนนี้ เรามาดูภาพรวมนะครับในการโคจรย้ายราศีก็คือจะมีการโคจรย้ายราศีสี่ดวงนะครับ ซึ่งเป็นกลางๆเนาะไม่มากไม่น้อยเกินไปกำลังพอดี เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำราศีเกิดและดาวประจำตัวกันก่อนเลยนะครับ ของคนพิจิกก็คือดาวอังคาร ดาวอังคารเนี่ยในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับที่ผ่านมาเนี่ยเดินถอยหลังสุดท้ายเพื่อนเลยก่อนจะเดินหน้านะครับมันมันรอดวตัวเนี้ยตัวเดียวเลยนะครับ จึงทำให้คนราศีพิจิกอาจจะรู้สึกว่าอึดอัดเบื่อหน่ายเบื่อเบื่ออยากอยากนะครับทำอะไรก็ไม่สามารถ move on ไปได้ แต่ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับ เข้าตำแหน่งเกษตรเป็นที่เรียบร้อยถือว่าทำดีมีผล ถือว่าขยันขันแข็งแล้วได้รับผลที่ดีมากๆเลยนะครับ มันจะขยันไปแล้วมันจะพลิกผันทำให้ดีขึ้นเพราะเนื่องจากไปกุมกระดามมฤตยูนะครับ อยู่ในภพอรินะ ก็หมายความว่า คือปัญหาอุปสรรคใดๆก็ทำลายเราไม่ได้ เพราะได้ตำแหน่งเกษตรมันแข็งในเรือนของมันเองนะครับ และมีดาวมฤตยูอยู่เนี่ยหมายความว่าเราต้องบุกป่าฝ่าฟันนะครับ อย่านิ่งเฉย อย่า อย่าเบื่อ อย่า อย่าท้อนะครับ เพราะทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเบื่อมันหน่ายมันท้อเนี่ยมันผ่านไปแล้วนะครับ ตั้งแต่เดือน ตุลาพฤศจิกาและถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา มันถึงจุดที่คุณนั้น พักไปแล้วแต่จุดเนี้ยคุณต้องขยันให้มากเพื่อที่จะได้ สิ่งที่ดีนะครับ เพราะได้ตำแหน่งเกษตรแบบเนี้ยวาสนาคุณแข็งแรงนะ ต่อให้อยู่ในภพอริก็ตามนะครับ เพราะเนื่องจากว่าคนราศีพิจิกเกิดมาย่อมอยู่ มีอิทธิพลใต้ดวงดาวของอังคารเนี่ยอยู่ในภพอริอยู่แล้วนะครับ มันดึงมาอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่เกิดเลย คนราศีพิจิกจึงเป็นคนที่ดิ้นรนต่อสู้และทำอะไร ไม่ประสบความสำเร็จได้ง่าย จะต้องใช้เวลานะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ไม่แปลกตรงที่ว่าเกิดมาเนี่ยคุณจะเป็นคนที่บางคนเนี่ยกำพร้าพ่อแม่นะครับ ต้องดิ้นรนด้วยตัวเอง บางทีก็อาจจะ เอ่อ ไม่ได้ มีความสุขสบายเหมือนคนอื่นเขานะครับ เกิดมาอาจจะขัดลำบากบ้างนะครับ แล้วแต่ไม่ต้องตกใจไม่ต้องเป็นห่วง เพราะว่าในวัยกลางคนเนี่ยคุณจะตั้งตัวได้และได้ดีกว่าญาติทั้งปวง ด้วยความมานะขยันของคุณเองนั่นแหละ ดังนั้นเนี่ยคนพิจิกขี้เกียจไม่ได้นะครับ ยิ่งขยันยิ่งรวย ยิ่งอุตสาหะยิ่งมานะยิ่งรวย ดังนั้นเนี่ยท่องไว้เลยว่าขยัน รับรองว่าคุณรวยแน่ๆกว่าญาติทั้งปวงนะครับจำคำนี้ไว้เลยเพราะว่า คือคำพยากรณ์เนี้ยมันแม่นและตรงมากเพราะว่าผมเคยทำมาแล้วแล้วคนก็ตอบรับมากที่สุดด้วยสำหรับคนราศีพิจิกว่าจริงแม่นใช่ไปอย่างเงี้ยนะครับเยอะมากมายดังนั้นเนี่ยก็เราก็เข้าใจแล้วเราเข้าเราต้องเข้าใจรูปแบบเราก่อนแล้วเราถึงจะ สามารถ move on ต่อไปได้นั่นเองนะครับอย่าลืมว่าดาวอังคารทำไมถึงพิเศษกว่าคนอื่นตรงที่ว่า มันปากกัดตีนถีบก็จริงแต่ผลสุดท้ายที่ด้วยความมุมานะขยันแล้วจะทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถดีกว่าคนอื่นเขาเพราะดาวอังคารคือการสร้างสรรค์โลกใบนี้หมายความว่า โลกเราเนี่ยมีทรัพยากร ธรรมชาติมากมายที่ดีกว่าดาวดวงอื่นที่ไม่เหมือนดาวแห้งแล้งเหมือนคนอื่นเขาเพราะอะไรเพราะคือเกิดจากความสร้างสรรค์ของดาวอังคารนะครับเพราะว่าดาวอังคารหมายถึงการ movement การทำการขยันการลงมือทำนะครับแล้วผลจะตอบแทนเรานะครับดังนั้นเนี่ยโลกใบนี้มันจะขาดไม่ได้เลยด้วยการกระทำเพราะความคิดเป็นแค่การมโนมันจะไม่เกิดขึ้นจริงเลยแต่ถ้ามันจะเกิดขึ้นจริงก็ต่อเมื่อต้องลงมือทำเท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ย อย่าไปติดคำว่าง่ายอย่าไปติดคำว่าโชคอะไรแบบนี้มากเกินไปถ้ามือไม่ทำเนี่ยอย่าหวังว่าจะได้โชคอย่าหวังว่าจะได้ลาภคำว่าโชคกับลาภเนี่ยมันมาหลังจากที่เราลงมือกระทำมันคือ พรวิเศษที่เพิ่มเติมจากความขยันของเรา มันคือรางวัลชีวิตของเราที่เราเนี่ยได้จากการมุมานะขยันนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยไปให้ถูกทางทำให้ถูกทางนะครับสำหรับคนพิจิกแล้วคุณก็จะได้ดีกว่าคนอื่นเขาแน่นอนนะครับด้วยความยากลำบากของตัวเรานี่แหละกลับมาเป็นแรงผลักดันเราเองนะครับมันก็จะเพิ่มเชื้อไฟให้เราได้นะครับต่อไปเรามาดูการโคจรย้ายราศีในเดือนมกราคมเลยนะครับดวงแรกคือดาวศุกร์จะมีการโคจรย้ายราศี ในราศีธนูนะครับในวันที่หกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เสิร์ช ซึ่งได้ตำแหน่งมหาจักรด้วยนะครับมหาจักรหมายถึงการบุกบ่าฝ่าฟันแต่แล้วก็วิ่งเต้นด้วย แต่ได้นำมาซึ่งการเงินการทองที่ดีมาก เนื่องจากดาวศุกร์มหาจักรเนี่ยหมายถึงเงินจะไหลสะพัดเข้ามานะครับทำให้เรานั้นสามารถ มีเงินมีทองเยอะแยะมากมายนะครับแต่มีข้อเสียเล็กๆนิดหน่อยนะครับคือ มันบริหารการเงินที่วุ่นวายอย่างเงี้ยมันก็จ่ายไม่ควรจ่ายนะครับต้องระมัดระวังพยายามทำบัญชีรายรับรายจ่ายจัดสรรนั้นของการเงินอุดรอยรั่วทางการเงินได้แล้วคุณก็จะ โชคดีนะครับคือพูดง่ายๆว่าบางทีเงินไหลเข้ามามากเกินไปเราก็อาจจะเพ้อเรอเพ้อใจไปกับการที่อยากได้ของที่มี ที่ที่อยากได้อะไรประมาณนี้เราก็อาจจะช็อป อะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่ารับซ้ายจ่ายขวาแต่ก็อ่ะอย่างน้อยคิดในแง่บวกคิดในโลกสวยว่าอย่างน้อยก็มีเงินมาให้เรานั้นสามารถจับจ่ายใช้สอยได้นะครับทำให้เราเงินไม่ขาดมืออะไรประมาณนี้เนาะก็ถือว่า อยู่ในตำแหน่ง การเงินและรายได้ด้วยนะครับกลายเป็นว่ารายได้ในเดือนนี้ดีแต่ระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายควบคุมไม่ได้นั่นเองนะครับแค่นั้นเองต่อไปดาวอาทิตย์นะครับดวงที่สองจะมีการโคจรย้ายราศีในราศีมังกรนะครับเข้าสู่ราศีมังกรเนาะในวันที่สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่คือกลางเดือนไปแล้วเนาะ ช่วงแรกเนี่ยจะอยู่ในราศีธนูนะครับ ภพการเงิน แต่พอเวลา สิบสี่ มกราคมกลางเดือนเป็นต้นไปเข้าสู่ราศีมังกรในภพสัจจะหมายถึงเพื่อนฝูงพี่น้องและคนในสังคม ดาวจะมาชุมนุมกันในภพ สัจจะนะครับ เพื่อนฝูงพี่น้องและคนในสังคมเนี่ยในเดือนมกราคมนี้ชุมนุมกันหมายถึงดาวห้าดวงมากลุ่มกันอยู่ในราศีมังกรนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องจะเกิดที่สังคมมากมายนะครับ แต่ไม่ต้องตกใจมันจะเป็นเรื่องที่ดีส่วนมากนะ เพราะเนื่องจากว่าเรื่องราวของคนเราเนี่ยมีอยู่เก้าเรื่องที่ดี แต่มีอยู่แค่สามเรื่องที่ไม่ดีคืออริมรณะวินาศเท่านั้นเองนะครับ มันก็จะดึงภพเรือนเล็กๆน้อยๆเนี่ยที่เข้ามาบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่ามันดีมากกว่าไม่ดีไง ถูกไหมเออสามต่อเก้าอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ไม่ดีแค่สามเอง ดังนั้นเนี่ยเราอย่าไปคิดมาก อย่าไปคิดในทางลบ เราต้องคิดบวกเข้าไว้ว่าเออโอกาสเรามาแล้ว โอกาสทองมาแล้วนะครับ อยู่ในภพในสังคมเนี่ย แล้วการเงินก็ไปอยู่ในตรงจุดนั้นด้วย ก็หมายความว่าตัวเราเนี่ยต้องเข้าสังคมเพื่อให้ได้การเงินการทองที่ดี เนื่องจากดาวพฤหัสบดีเนี่ยไปอ่อนกำลังในภพ สังคมนะครับ หมายความว่าตัวเราเนี่ยศักยภาพยังไม่มากพอ ได้ตำแหน่งนิดในรอบ สิบสอง ปีนะครับ คือหมายถึงว่ากำลังเข้าสู่ปีฉลูนะฮะนะครับ ก็หมายความว่ามันอ่อนกำลังนั่นเองนะครับ กลายเป็นว่าตัวเราเนี่ยจะต้องพัฒนาศักยภาพนะครับ หรือต้องช่วยเหลือคนในสังคมเพื่อให้ได้สิ่งตอบแทนนั่นเองนะครับ คือเขาเรียกว่าหว่านพืชหวังผลนะครับ หรือ การเข้าสังคมเพื่อให้ได้รับผลประโยชน์นั่นเองนะครับ เออ เป็นลักษณะนี้เนาะ เพราะดาวพุธเนี่ยจะโคจรเข้าไปอยู่ด้วยนะครับ ตั้งแต่เดือน อ่า สามสิบ มั้ง ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ อยู่ใน ราศีมังกรรออยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยพฤหัสเสาร์พุธเนี่ยจะกุมกันสามดวงแล้วนะครับ ก็อยู่ในภพสังคมแปลว่า คุณฉลาดนะครับในการ เอาผลประโยชน์จากคนในสังคมอยู่แล้วนะครับ และดาวเสาร์เนี่ยเป็นเกษตรแปลว่าสังคมเข้มแข็งแล้วก็มีสิ่งที่คุณอยากได้ด้วยนะครับ หรือคุณจะได้ในสิ่งที่สังคมมี ดังนั้นเนี่ยก็ให้เข้าสังคมเข้าไปนะครับ สองปีครึ่งเลยนะบอกเลยนะครับ สังคมเข้มเข้มแข็งมาก กลายเป็นว่าคุณจะได้ผลประโยชน์จากสังคมแน่ๆนะครับ โดยเฉพาะการเงินนะครับ หนึ่งปีจากวันที่ห้าธันวาคมเป็นต้นไปนะครับ แต่มันอ่อนกำลังแปลว่า เราต้องเพิ่มศักยภาพด้วยนะ ถึงจะได้รับเงินรับทองที่ดีรายได้ที่ดีด้วยนะครับ เป็นกอบเป็นกำเพราะดาวเสาร์เนี่ยเป็นเกษตรนั่นเองนะครับ สองปีครึ่งเนาะ ก็ถือว่าดีมากๆเลย ทีนี้ เมื่อดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับโคจรเข้าไปนะครับ เป็นดวงที่สี่ หมายความว่า มันจะมีคู่ดาวนะครับต่างๆเนี่ยมากมายเดี๋ยวไป อธิบายเพิ่มเติมท้ายคลิปนะครับ ทีนี้ดวงที่สามนะครับ ดาวพระเกศสุริยะจะโคจรย้ายราศีในราศีพิจิก ทับราศีเกิดนะครับในวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทับราศีเกิดและลัคนาเกิดเนี่ยเสมือนหนึ่งมีเซนส์มีลางสังหรณ์นะครับในทางไทยหรือโหราศาสตร์ไทยหรือคนไทยเราเนี่ยจะถือพระเกศสุริยาตเนี่ยหมายถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหมายถึงครูบาอาจารย์ก็ได้นะครับที่ล่วงลับไปแล้วหรือเป็นลักษณะของ ถ้าถ้าเป็นของผมเรียนมาในทางวิทยาศาสตร์หมายถึงประสบการณ์นะครับหมายความว่าคุณจะมีประสบการณ์มองเห็นช่องทางนะครับเห็น ความเป็นมาเป็นไปว่าจะต้องแก้อย่างไรจะต้องคือหมายถึงว่าคาดการณ์ได้อย่างแม่นยำแต่ต้องเข้าใจก่อนว่าทุกคนไม่ได้มี มีเซนส์ตัวเนี้ยนะครับหรือมีประสบการณ์ตัวเนี้ยมากดังนั้นเนี่ยเราต้องเรียนเพิ่มเติมนะครับเราต้องขุดคุยเราต้องมีสติในการ ทำเพราะดาวพุธอยู่ใน ตรงจุดนี้ด้วยดังนั้นเนี่ยนะครับในภพสังคมเนี่ยแปลว่าคุณต้องสังเกตคนในสังคมต้องเข้าหาเขาเรียก คือไม่รู้จะพูดยังไงประมาณว่าคุณต้องหากลยุทธ์นะครับเออดาวพุธหมายถึงกลยุทธ์นะครับหมายความว่า เหมือนกับเรา โยนหินถามทางนะครับแหย่ขาไปก้าวหนึ่งก่อนเพื่อดูอย่างเชิงอะไรประมาณนี้นะครับหมายถึงอะไรยกตัวอย่างง่ายๆนะครับถ้าถ้า ไม่เก็ตนะครับด้วยวิธีการเช่นคุณจะตั้ง ธุรกิจหนึ่งธุรกิจขึ้นมาเนี่ยคุณต้องสำรวจก่อนว่ารอบข้าง หรือทำเลของตรงจุดนี้ดีไหมสำหรับที่จะตั้งอย่างถ้าเป็นเซเว่นเขาจะมีระบบการที่เอากล้องไปตั้งนะครับว่ารถผ่านกี่คันอะไรประมาณนี้นะครับทุกๆวันประมาณเจ็ดวันอย่างเงี้ยเขาจะได้รู้ไงว่า สถิติยังไงแล้วคนรอบข้างเนี่ย มีเงินเดือนเท่าไหร่ทำอาชีพอะไรแบบนี้นะครับนั่นมันคือการเขาเรียกว่าสำรวจนะครับเออหรือการ ทำโพลขึ้นมาก่อนนะครับเพื่อให้เรารู้ว่าเนี่ยคือการยัน อย่างเชิงก่อนอะไรประมาณนี้นั่นแหละนะครับเขาเรียกว่ากลยุทธ์เพื่อให้เราเนี่ยสามารถลงหลักปักฐานได้ถูกต้องว่า สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ จะไม่นำมาซึ่งเฟลในภายหลังอะไรประมาณนี้คือมันเป็นสถิตินะครับรองรับเหมือนวิชานี้เหมือนกันเป็นสถิตินะครับรองรับอะไรประมาณนี้เนาะ ก็พอจะเก็ตกันแล้วต่อไปดาวศุกร์นะครับจะโคจรย้ายราศีดวงสุดท้ายนะครับครั้งที่สองในเดือนนี้นะครับ เข้าสู่ราศีมังกรนะครับ ในวันที่สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ดวงที่ห้านะครับ พฤหัสเสาร์อาทิตย์พุธและศุกร์นะครับคุมกันชุมนุมกันในราศีมังกรพบสังคมเพื่อนฝูงและพี่น้องนะครับดังนั้นคนเหล่านี้จะเข้มแข็งมากให้เราเนี่ยไปหาผลประโยชน์ได้เลยและดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวแห่งการเงินและความรักไปตกในภพสังคมมีข้อดีข้อเสียเนื่องจากว่าดาวศุกร์แทนการเงินแปลว่าเงินในสังคมเนี่ย มีมากนะเราเข้าไปหยิบได้เลยนะครับแต่อยู่ที่เราจะเข้าหามันอย่างไรเพื่อให้ได้มาส่วนข้อเสียหมายถึงว่าการพบปะเจอคนมากมายเนี่ยมากหน้าหลายตาเนี่ยบางทีเราเผลอเลอเผลอใจไปกับคนบางคนกลายเป็นว่าบางทีคบซ้อนนะครับมีคนที่ มีบุคคลที่สามเข้ามาในชีวิตกลายเป็นว่าอาจจะมีการคบซ้อนได้ถ้าเราไม่เข้มแข็งพอนะครับต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยนะครับมันจะทำให้สถาบัน การ ครอบครัวหรือเป็นลักษณะของคู่รักของเราเนี่ย มีความสัมพันธ์ที่สั่นคลอนได้นะครับต้องระวังนะมีปัญหา อะไรมากมายตามมาได้อะไรประมาณนี้เนาะ ทีนี้ เรามาดูคู่ดาวบ้างนะครับที่มาชุมนุมกันในราศีมังกรเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับขยายความเพิ่มเติมเนาะอาทิตย์พุธนะครับได้คู่วิชาการหมายความว่า จะมีพันธสัญญากันจดทะเบียนร่วมหุ้นกันอะไรต่างๆนะครับหรือ มีปัญญามีสติในการเอาตัวรอดถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยพึงมีสติและระวังรอบคอบให้มากนะครับแล้วคุณก็จะ แก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้ในเดือนมกราคมถ้ามีปัญหาอะไรนะครับสามารถแก้ได้หมดนะครับต่อไป ถ้ามีสติเนาะ พุธเสาร์คู่โครงการนะครับวงเล็บระยะยาวหมายความว่าคุณจะต้องต่อจิ๊กซอว์ชิ้นแรกคุณมาละ มีแพลนมีโครงการนะครับว่าจะทำอะไร ต่อไปในอนาคตแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ อย่ารีบร้อนด่วนได้เนื่องจากว่าดาวหก ดาวห้าดวงนะครับที่ชุมนุมกันในราศีมังกรเนี่ย จะเบียนกันกับดาวมฤตยูและดาวอังคารดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวแห่งการ action ดาวแห่งการขยันอดทนเนี่ยนะครับแต่มันเบียนเบียนหมายความว่าการเบียดเบียนนะครับมันก็กลายเป็นว่าบางทีอ่ะปัญหาเกิดขึ้นจากความร้อนแรงเร็วทำอะไรไม่คิดไม่รอบคอบไม่ระวังนะครับดาวอังคารเนี่ยหุนหันพลันแล่นพูดง่ายๆนะครับอย่าเป็นอังคารร้ายเพราะมันเบียดเบียนอยู่นะครับถ้าเราทำอะไรด้วยการที่ไม่มีสติเนี่ยน้ำขึ้นให้รีบตักไม่ได้แปลว่าเราจะต้องรีบตักทุกครั้งนะครับอย่าลืมว่าน้ำเน่าหรือเปล่าน้ำมีสารเคมีปนเปื้อนหรือเปล่าอันนี้เปรียบเทียบให้ฟังนะครับถ้าเรารีบไปตักโดยไม่ลืมหูลืมตาเนี่ยนะครับกลายเป็นว่าเราได้น้ำเสียน้ำเน่ามานะเออมันก็จะเป็นพิษเป็นภัยกับเราถ้ามาดื่มมากินอันนี้สมมตินะครับดังนั้นเนี่ยน้ำขึ้นให้รีบตักไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ใช้ความคิดในการดูก่อนอะไรเงี้ยพิจารณาก่อนไม่ได้นะครับเราอย่าเป็นอะไรที่ทำอะไรลวกๆขนาดนั้นนะครับและอย่ารีบร้อนด่วนได้อย่างที่บอกนะครับคิดให้ดีก่อนแต่อย่าช้าจนเกินไปเพราะว่ามัน เขาเรียกว่า มันเสียเวลาหรือมันอาจจะเป็นลักษณะของ ไม่ได้ในสิ่งที่ควรจะได้อะไรประมาณนี้เนาะก็เขาเรียกว่าชวดอะเออต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยนะครับ ต้องดูให้ดีก่อนแล้วเราค่อยรีบตักทีหลังก็ได้เนาะทีนี้ เรามาดูคู่ที่สามบ้างนะครับ คู่ที่สามคือคู่ธาตุไฟนะอาทิตย์เสาร์เนี่ยเป็นคู่ธาตุไฟแปลว่า ธาตุไฟในทางทักษะนะครับคือตัวเดียวอาทิตย์ตัวเดียวร้อนอยู่แล้วนะครับเมื่อมากลุ่มกับดาวเสาร์เป็นธาตุไฟอีกกลับเป็นว่ามันร้อนรุ่มสุมทรวงนะครับมันหมายความว่า ร้อนอกร้อนใจร้อนที่อยู่นะครับอยู่ไม่เป็นที่มันคือวิธีการแก้หมายความว่า จรไปเรื่อยๆอยู่ไม่เป็นเป็นที่นะครับคือการแก้แต่ถ้าใครนั่งรากงอกอยู่กับที่ตัวผมเองนี่แหละอันนี้พูดถึงตัวเองนะคือนั่งรากงอกอยู่กับที่เนี่ยนะครับมันจะทำให้ร้อนอกร้อนใจร้อน ไปหมดนะครับกลายเป็นว่ามันอึดอัดนะครับมันไม่มีความสุขอะไรแบบนี้นะครับแต่จะนำมาซึ่งการ ยิ่งใหญ่ในอนาคตคำว่ายิ่งใหญ่ในที่นี้อย่าเพิ่งไปคิดว่าเราจะรวยเป็นเศรษฐีเป็นเจ้าสัวมีเด่นดังชื่อเสียงอะไรขนาดนั้นนะครับอย่าเพิ่งมโนขนาดนั้นแต่ถามว่าบางคนก็เป็นไปได้นะแต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่ใช่อย่างนั้นก็เลยเอาแค่เล็กๆลงมานะครับอย่าเพิ่งไปฝันใหญ่เอาแค่เล็กๆไว้ก่อนอย่างเช่นความยิ่งใหญ่ในที่นี้ที่ผมพูดหมายความว่า บ้านที่อยู่อาศัย นะครับรถราที่ดินอะไรพวกนี้เขาเรียกว่าอสังหานั่นแหละคือที่มันยิ่งใหญ่ในชีวิตเราอะนะครับที่เราต้อง ใช้เวลาในการเก็บสะสมเนี่ยอะไรประมาณนี้แต่ว่ามันจะได้ในสิ่งเหล่านี้หมายความว่าวิ่งเต้นเพื่อให้ได้สิ่งเหล่านี้วิ่งเต้นไปเพื่อให้ได้สิ่งที่เราต้องการอะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นเนี่ยมันมีโอกาสอยู่ต่อไปดาวคู่สุดท้ายที่ดีมากๆดีเวอร์ดีวังเนี่ยของทางโหราศาสตร์คือดาวอาทิตย์พฤหัสนะครับคู่อุปถัมภ์ใหญ่แปลว่าผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์อยู่นะครับแต่ดาวพฤหัสบดีเป็นนิสระนะครับในราศีมังกรเนี่ยหมายความว่า บางทีผู้ใหญ่ช่วยนะแต่มันได้แค่ช่วยไงมันไม่สามารถสำเร็จได้แต่เราต้องเป็นตัวกระทำเพิ่มเติมเข้าไปด้วยเพื่อให้มันครบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะแบบว่าอยากช่วยนะแต่บางทีมีข้อแม้บาง บางทีอยากช่วยนะแต่ว่าไม่รู้ในเรื่องนั้นแต่ พอสนับสนุนได้บ้างอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยเราต้องพัฒนาศักยภาพพระดาวพฤหัสบดีหมายถึงการขยับขยายการเรียนรู้นะครับเพื่อพัฒนาต่อยอดให้เราได้ในสิ่งที่เราต้องการนั่นเองดังนั้นเนี่ยควรจะพัฒนาตัวเองก่อนก่อนที่จะไปขอความช่วยเหลือจากใครนะครับดังนั้นเนี่ยอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้แล้วทุกอย่างจะดีเองนะครับไม่งั้นจะเป็นศัตรูกับผู้ใหญ่ได้ด้วยนะครับต้องระวังตรงจุดนี้หนึ่งปีจากที่ห้าธันวาคมเป็นต้นไปต้องอ่อนน้อมถ่อมตนอย่ามองข้ามหัวผู้ใหญ่นะครับมันไม่งามและมันก็ไม่ดีด้วยอย่าผู้ใหญ่จะให้โทษนั่นเองนะครับระวังปากระวังคำไว้ด้วยนะครับเพราะว่าบางทีขนองปากแล้วจะเกิดเรื่องเกิดภัยได้ด้วยนะครับยังไงก็ มีแต่เรื่องดีๆนะครับใน เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นจังหวะที่ดีแต่มันอาจจะมีข้อเสียเล็กๆน้อยๆไม่ต้องตกใจมันเป็นแค่รายเดือนเท่านั้นนะครับเดี๋ยวก็ผ่านพ้นไปยังไงก็สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ